เมื่อวานนี้ผมพูดถึงความตึงเครียดระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เป็นสมาชิกอาเซียนด้วย ดังนั้นประเทศไทยเราก็ต้องจับตาดูความเคลื่อนไหว ระหว่างยักษ์ใหญ่อย่างจีนกับประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านเราอย่างฟิลิปปินส์ ด้วยความกังวล แต่ขณะเดียวกันครับ เพื่อนเราในอาเซียนประเทศใหญ่ที่สุดในอาเซียน ประธานาธิบดี ปราโบโว ซูเบียนโต ไปเยือน จีน ความจริงตอนนี้ยังไม่เข้าไปรับตำแหน่งนะครับ ยังอีกเดือนสองเดือน วันนี้ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม และ ว่าที่ประธานาธิบดี แต่ก็ใจร้อนและจีนก็คงไม่ว่าอะไร ว่ามาที่นี่ก็รู้กันละว่ามาในฐานะผู้จะมาเป็นผู้นำอินโดนีเซีย รับลูกต่อจากประธานาธิบดีโจโกวี ซึ่งเดิมทีก็ สามารถเชื่อมต่อกับสีจิ้นผิงได้พอสมควรครับ โจโกวี เล่นเกมใหญ่ในระดับสากลทีเดียว ยกให้อินโดนีเซียเนี่ยกลายเป็นไม่ใช่ superpower แต่ก็ไม่ใช่ประเทศเล็ก เรียกตัวเองว่าเป็น middle power คือประเทศสำคัญระดับกลาง ที่สามารถเชื่อมต่อกับมหาอำนาจที่มีความขัดแย้งก็อยู่ แล้วเห็น โจโกวีบินไปจับมือกับปูติน ไปพบปะกับผู้นำ ของยูเครน เซเลนสกี้ ไปเจอกับโจไบเดน และนี่ครับ ไปเจอกับสีจิ้นผิงด้วย ดังนั้นพอ ปราโบโวขึ้นมาก็จะเจริญรอยตาม และก็คงจะต้องการแสดงจุดยืนด้วยว่าจะสานต่อความสัมพันธ์ระหว่างอินโดนีเซียกับจีนอย่างต่อเนื่อง และก็ผมเชื่อว่าสีจิ้นผิงก็คงจะบอกว่าอยากมาได้เลย เพราะจีนก็ต้องการแสดงว่า จีนนั้นไม่ได้มีศัตรูอยู่กับสมาชิกอาเซียนอย่างฟิลิปปินส์นะ ส่วนใหญ่ เพื่อนในอาเซียนมีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยซ้ำไป กรณีฟิลิปปินส์เป็นข้อยกเว้น เมื่อวานนี้ครับปราโบโวไปถึง ความจริงไปถึงตั้งแต่วันอาทิตย์ละ ถือว่าเป็นการเดินทางต่างประเทศ เป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งจีนทั้งอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้ต้องถือว่าก้าวสู่ ยุคของความสัมพันธ์ทวิภาคี ที่ถือว่า มีแนวโน้มที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถบอกได้ว่าเป็นความสัมพันธ์ ยุคใหม่ CCTV สื่อทางการ ของจีนก็อ้างเลยครับ ว่าสีจิ้นผิงบอกกับ ผู้นำอินโดนีเซียว่าเราสองประเทศ กำลังมองความสัมพันธ์นี้ในแง่บวก สีจิ้นผิงบอกว่าจีนมอง ความสัมพันธวิภาคีกับอินโดนีเซียจากมุมมองทางยุทธศาสตร์และมุมมองระยะยาว และบอกว่าปักกิ่งพร้อม ที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์กับอินโดนีเซียนั้น ลุ่มลึก กว้างขวางกว่านี้แปลว่ายังมีอะไรที่ต้องทำกันอีกได้หลายอย่าง ดังนั้นเราเห็นเลยครับว่าเป้าหมายหลัก ของการที่โปรโบโวไปเยือนจีนเนี่ยเพื่อต้องการหนึ่งแสดงตนละ ว่าผม มาในฐานะผู้นำของอินโดนีเซียที่กำลังจะเข้าไปรับตำแหน่งสองผมจะเชื่อมต่อความสัมพันธ์ที่เคยมีมาในฐานะรัฐมนตรีกลาโหม กับ จีนด้วย โปรโบโวจะอยู่ที่จีน3วัน แล้วก็พบกับนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียง กับ รัฐมนตรีกลาโหม ต้งจุน ซึ่งมีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันมากมายหลายเรื่องเพราะว่ายุคของโจโควีนั้น อินโดนีเซียก็ต่อยอดโครงการ BRI 1แถบ1เส้นทาง ค่อนข้างจะให้ความร่วมมือกันอย่างแข็งขันโดยที่ลงทุนทั้งสองฝ่ายจีนก็ร่วมลงทุนกับการสร้าง รถไฟความเร็วสูง ต้องถือว่าจีนนั้นเป็นการประกาศการมาเยือน ของ ผู้นำอินโดนีเซียคนใหม่นี้ก่อนใครเลยพูดง่ายๆผมมองชัดเจนว่ามีความกระตือรือร้นที่จะต้อนรับโปรโบโบ พอสมควร ซึ่งความจริงเนี่ยย้อนกลับไปโดยประเพณีทางการทูตนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้น ที่จะ รับ ผู้นำประเทศใดประเทศหนึ่งก่อนที่จะมีพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง เช่นกรณีนี่เลยครับ เฟอร์ดินานด์ มาร์กอส จูเนียร์ ตอนที่ชนะเลือกตั้ง ชนะดูเตอร์เต้เนี่ย สีจิ้นผิงใช้วิธีโทรศัพท์ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าความสัมพันธ์จะมีปัญหาอะไรตามมาตอนนั้น ความที่ว่ารับมือมาจาก ดูเตอร์เต้ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนนั้นสีก็ต่อสายไป แสดงความยินดีกับเฟอร์ดินานด์ มาร์คอส จูเนียร์ หลังจากที่ชนะเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 แต่ กว่าจะ เชิญให้มาเยือนปักกิ่งนั้นโน่นนะครับมกรา ปี 23 เลย ฉะนั้นการปฏิบัติต่อ อินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ ที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์เขาบอกว่ามันเกี่ยวกับความตึงเครียดในทะเลจีนใต้นี่แหละ ดังนั้น จึงเห็นว่าจีนนั้นมีวิถีปฏิบัติ ที่ต้องการให้แยกมิตรแยกศัตรู อาจจะไม่ได้มองเป็นฟิลิปปินส์เป็นศัตรูซะเลยทีเดียวแต่มองว่าความอบอุ่นความใกล้ชิดกับประเทศไหนมีอย่างไร จะแสดงออกทางการทูตแบบที่เห็นอยู่ การพบปะกันระหว่าง โปรโบโวกับสีจิ้นผิงนั้นจึงมีความสำคัญเพราะว่า จะมีการประชุม3ฝ่าย ของฝั่งของตะวันตก คือ ไบเดนแห่งสหรัฐ จะพบกับมาคอสแห่งฟิลิปปินส์และนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอคิชิดะ จีนมองว่านั่นคือ3ประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับจีนเท่าไหร่นัก ก่อนที่3ฝ่ายจะเจอกัน ก็ จีนต้องการแสดงว่าฉันก็มีเพื่อนที่สนิทในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะอินโดนีเซียที่เป็นประเทศใหญ่มีอิทธิพลทางการทูตทางการเมืองในอาเซียนและในภูมิภาคนี้ที่มีจุดโดดเด่นพอสมควร นี่เป็นอีกหนึ่งแง่มุมทางการทูตที่เราเห็นความเคลื่อนไหวใครบินไปบินมามันมีความหมายที่แฝงลึกเกี่ยวกับเรื่องท่าที และการมองถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่นห่างเหินและกำลังมีปัญหาอยู่อย่างชัดเจนทีเดียวครับ